เป็นหยังละมือนี่
แต่เอื้อนพ่อมีแห้งใจแน่
ไอ้
ไอ้ที่พูดเพราะ ล่ะเอ้ย
ว่าไงไอ้
กับพ่อลูกมันล่ะ ให้กูเห็นตะลูกตะหลานบ้านเมี่ยงเพิ่นได้สูนี่ไง
เป็นหยังล่ะ
ไงย้อนอีพ่ออีแม่เป็นผู้เลี้ยงเด้ สู้จักบ่
อีหยังล่ะ
สู้ไหลมาน้ำน้ำ
ฮะ
ไหลมาอยู่แก่
ไหลมาน้ำน้ำ
วังสากว่าหันสู้ไหลมาอยู่แก่เนาะ
เออ
เออ
ไหลมาอยู่แก่เป็นเด็กน้อยอยู่
เออ
เออ
วันนี้ออกมาสายนี่จะได้จะว่าไงเหรอวะนี่
แน่ย้อนหยังล่ะ
ไงย้อนอิหยังก็ล่ะอีพอแล้วว่าเขี้ยหมอยหีดับ บาทนี่ให้พ่อลุงบอกพ่อลุงสอน ยับมาไกลๆมาก
แล้วไม่ใกล้ๆพุ่นนะไอ้
อย่ามาใกล้ๆ
ฟังเรา
โอ้ย
ฟังชัดๆฟังชัดๆ
โอ้ย
ฟังชัดๆกันไหนเจ้าสิว่าหยังพอลุงเว้าลูก
โอ้ย สุนัขผสมอวัยวะเพศแม่มเลย
กลับมาใกล้ๆเนาะ
มันก็ใกล้โพด
เอาทางใดสั่น
ไกลๆจังหน่อย
ไกล
ไก่ๆจังหน่อยอายก็เอา
ไกล
เอา ไปลาไปจุดหาเงี้ยน้องผม
ไป เอาไปนอนมันอิ่มจะออกมาเด้อ
เอา
ก็เอินขึ้นเนี่ยไก่พ่อบ่
มาปึกป่ายปอดมันจะมาที่มานั่งอยู่นี่พ่อลุงจีสอน
มา
เอา
การที่เป็นเด็กน้อยทำเนี่ยมันคลอง
เราจักว่า
เจ้าของเนี่ยแม่งเป็นใบเป็นเพลว ให้กูเห็นตะลูกบ้านหลานย่างเพลิน
เป็นหยังล่ะพ่อลุง
สูบยาว่าสั่น สูบใส่ปากควันออกดัง ให้กูเห็นตลาดหลานพื้น
เออ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสั่น
เออทางไหนบัดนี้
เออ
เบิ้ลขึ้นยากขึ้นคอว่าดัง
เออ
มันย่ำต่ำกันมาสั่นข้อหักแอกเลือดไหลออก
เออ
ตายคือ ยาบ้ายาเสพติดจะไปใกล้
เออ
ครับครับ
ให้กูเห็นตลาดพื้น
ครับ
แม่
มาดมเอาน้ำกูนี่
เออ โอ้ย
ลายเอ้ย เอาจังสี่สามมือนี่
มาจังไรครับ
เอาจังไหนพ่อลุง
พอลุงสิพาไปอีพออีแม่เขาได้ใส่เวียกใส่งาน อีพอกับอีแม่แห่งเท่า จากเมื่อใดเล่าสีตาย
พ่อลุงกับเฒ่าเพื่อนล่ะ
เออเถาก็พอก็แม่อีก
เออไอ ไอระวังเด้อ
ไปให้พ่อได้กินแห้งกินแห้ง
เอา
เออ
ไปวันสงกรานต์ไม่เจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกแทนผู้ข่อยตัว
แม่นพ่อลุงคือบ่ไปแล้วมื้อนี้นั่น
เบิ่งคนข่อยใส่สุดแน่
ให้เด็กหน่อยหาเหรียญตัวเจ้าเถาบ่แห้งหรอแม่
แม่นอยู่
และจอบก็ทนิงใช้กูได้สูนี่ก็ได้
เอา
อยากเล่นน้ำเนาะ
สุที่ไปเล่นสงกรานต์
แม่น
แล้ว
เนี่ย
ไอ้
กูสิไปเล่นหยังบัด
เจ้าก็ไปหัวสวน
ไปแห่เขาพันก้อนสิ
ไปแห่เขาพันก่อนสุไปเล่นสงกรานต์เด้อ
เฮ้ย
ไป
โอ้
โอ้
ย
ย
ไปต่อ
โอ้ข่อยนี่ล่ำ
สุพระเอกไงล่ำซะ เสียงแหบเสียงแหงไปแน่อภัยไว้แก่ลูกแก่หลาน พระเอกในดวงใจไดมอนด์ฤทธิไกร
สาการะน้อมลูกตรองหัวใจ ลายกราบหลวงพ่อพระไสยเมื่อปีกายลูกมาเป็นผู้ แต่ว่ามาที่นี้บุญห่วมสร้างสวรรค์บ่สู้ ใจของลูกขาดผู้สู่ผู้สาวบ่เอามา บ่าวน้องอายขาดผู้สู่ผู้สาว บ่คืน มา สวัสดีไกสวัสดีปีใหม่ให้ครับ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อ
ลูกพ่อไหมไทยคนเดิม ลูกไส้คอยเสียงแหบเด้อ รักษาเส้นเสียงลูก
บัดนี้ถึงเดือนห้าหอดเดือนเมษาพระเจ้าฝ่าย้อนเลี้ยวเห็นเมฆก่อนลมก่อนพัดอวยพัดย่อยเลี้ยวอวยลงบนผู้ตรงผู้ตำแต่ผู้ต้องสีใบใหม่ไหลกี่ป่าเลยมาใหม่ใหม่มาน้องค่ายนางกลุ่มในกลุ่มหน้านางคอย ใจลอยลอยมาหัวมุมเดือนห้า ฝนหลังมาส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยเมื่อมองหาอยากเห็นหน้าเด็กคนของใจ อาโตใจผู้สาวอายหายบ่เห็น คิดถึงเมื่อคราได้เล่นสายลมเย็นๆนั่งริมฝั่งโขงคลื่นไหลลองมาเป็นฟองสายน้ำละอองฟานฝั่งลมโยงน้ำใจลอยลงน้ำโขงละบ่จมยง คือจังบ่ มา
ครับ
ฮอดเดือนห้าละเมษาป่าไม่ฮอดเดือนห้าละเมษาป่าไม่ผู้คนผู้ใครผู้บ้านเจ้าไปเสินอยู่ไสนอ ไสนอ โอ้ยไสนอกะเจ้าบ่ท่องเที่ยวอย่างท่องเที่ยวอย่างก็บ่ได้แปลเจ้าหนทางเจ้าหนทางเลยหักอย่างเข้ามาไม้ เข้ามาไม้ เข้ามาไม้ดอกเดพระนางเอ้ยหลับไว้ให้อายห้องเอ้ยน้ำลมเล่นผู้ปันลับผิวลมเล่นผู้ปันลับผิวสักกะสิวใจสงน้ำหลวงพ่อพระใสปีนี้บ่มีน้องใจห้องดอกคำพา ดอกคำพา พระนางเอ๋ย สันจ้าสันจังบ่แด่ร้อยลิ้นพะแง่กระเทียวแก่ปีนไปลูกนอกขันน้ำเรือเสียนดอนสี่วงเวียนหลวงพ่อผ่านสายนี่ลูกมาส่วนคนหัวใจลูกมาละส่วนคนหัวใจหักแหลกสลายไปแล้วเด้อพอ ของใจเราบ่ใส่ต่อแก้วแม่เงากะบ่ซองใจบ่ใส่สารนอเก่าทองที่ใดกะบ่ดังใจบ่โซดาด้วยบ่โซดาด้วยบ่มวนกับเป็นผีใจบ่โซดาพิษของดีกะแม่นเป็นหายเจ้าผู้โหเกินพระอายกายมาแล้วเจ้าเหี่ยวสองเหี่ยวตะวันมาละแม่นเจ็ดเจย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 สารนอเจ็ดเจยเอ้ยมองแม่นไม่แทนคนอื่นมาแฟนก็ลืมแดนลืมถิ่น ลืมแดนก็ลืมแฟนลืมถิ่นก็กลับแดนดินน้องคายจอยน้องคายจอยเออ ขอบพระคุณน้ำใจครับขอบใจหลายๆครับ
ฝากอีกหนึ่งพระเอกหน่อยน้องต้นน้ำเพชรบ้านแพง ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวหนองคายเด้อ
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอคิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาๆเมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคลายขอบคุณครับ หลายวันที่14 กุมภาพันธ์จำลองเจอสายที่ถือดอกไม้ละมาให้เสือยังยืนคนทางเขานั่งคุยกันไม่เอาหวนตัก